ยินดีต้อนรับสู่หลอนสตอรี่ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะคะ อี พี หก ขอนำเสนอในตอน ศาลาสยอง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สำหรับตอนศาลาสยอง แอดนำเรื่องราวจากสมาชิกพันทิป หมายเลข หกเจ็ดสามหกสี่ศูนย์เจ็ด มาเล่าให้ฟังนะคะ ย้อนกลับไปในสมัย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้ว การเดินทางยังไม่สะดวกเท่าปัจจุบัน ยิ่งหากเป็นบ้านนอกที่อยู่ติดชายแดนแล้ว การเดินทางเข้าตัวเมืองจังหวัดนั้น เป็นอะไรที่ยากลำบากมาก เพราะรถที่วิ่งเข้าเขตตัวเมืองมีจำนวนรอบที่น้อยมาก บางวันก็มีแค่ขาไปไม่มีขากลับ บางวันก็มีแค่ขากลับไม่มีขาไป หรือโชคดีหน่อย วันนั้นอาจมีทั้งรอบขาไปและขากลับภายในวันนั้น หรือโชคคูณสอง รถวิ่งไปตัวเมืองมีมากกว่าหนึ่งรอบ คุณตาเล่าว่า สมัยนั้นเรียนอยู่มหาลัยในตัวเมือง แต่เพราะคุณแม่ป่วยหนัก ทั้งพี่ชายและพี่สาวต่างก็ดูแลไม่ไหว เลยต้องเขียนจดหมายเรียกตัวให้คุณตากลับมาช่วยอีกแรง เนื่องจากตัวพี่ชายของคุณตานั้นเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว ทำให้ในทุกๆวันต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมตัวเตรียมข้าวของไปขายที่ตลาดในหมู่บ้าน สายๆกลับจากตลาดก็ต้องไปทำไร่ทำนาของที่บ้านต่อ ส่วนพี่สาวของคุณตาเองก็ต้องช่วยทำงานบ้านและงานรับจ้างทั่วไป โดยปกติแล้วหน้าที่ดูแลคุณแม่จะเป็นของพี่สาว แต่เพราะช่วงนี้เป็นหน้าเพาะปลูก พี่ชายของคุณตาทำคนเดียวไม่ไหว และตัวพี่สาวเองก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยทำไร่ทำนาได้นานเกินไป เพราะต้องคอยดูแลคุณแม่ เนื่องจากอาการป่วยของท่านค่อนข้างหนัก จึงต้องมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพี่ๆเลยตัดสินใจเรียกตัวคุณตาที่ช่วงนี้อยู่ในระหว่างเตรียมตัวสอบ ไม่มีคาบเรียนให้มาช่วย กว่ารถประจำทางจะขับมาจอดที่ศาลาทางเข้าหมู่บ้านก็กินเวลามืดค่ำแล้ว ด้วยความที่เมื่อก่อนต้องติดต่อกันด้วยจดหมาย และเวลารอบรถที่ไม่แน่นอน ทำให้คุณตาต้องเดินเท้าเข้าหมู่บ้านมาเอง ตอนที่คุณตาลงมาจากรถ คุณตาสังเกตเห็นว่าที่ศาลาริมทางมีคนนั่งอยู่ แต่เพราะมันค่อนข้างมืด คุณตาเลยมองไม่เห็นหน้า ซึ่งดูจากลำตัวก็พอจะรู้ว่าคนที่นั่งอยู่นั้นเป็นผู้ชาย และดูจากเสื้อผ้าที่ใส่ก็คงเป็นคนในหมู่บ้าน สมัยก่อนนั้นในหมู่บ้านตามปกติแล้ว เวลาเราเจอใครต่อให้รู้จักหรือไม่รู้จักก็ต้องทักทายกัน ซึ่งในการทักทายนั้นส่วนมากมักจะเป็นคำถามเช่น ไปที่ไหนมา กินข้าวด้วยกันไหม เป็นต้น ซึ่งในกรณีนี้คุณตาดูแล้วว่ามันคงดึกเกินกว่าจะทักทาย ชายคนที่อยู่ในศาลาว่ากินข้าวหรือยัง เลยตะโกนทักถามด้วยภาษาท้องถิ่นไปว่า อ้าย ยะหยังซุ่มมืดอยู่ผู้เดียว ซึ่งประโยคที่ตะโกนถามไปนั้น แปลว่า พี่ชายทำอะไรมืดๆอยู่คนเดียว หลังตะโกนถามเสร็จ ชายที่อยู่ในศาลาก็หันมามองคุณตาก่อนที่จะตอบว่า รอคนมารับ พอได้ยินชายที่นั่งอยู่ในศาลากำลังรอคนมารับ คุณตาก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ติดใจอะไร คิดว่าเขาคงนัดกับใครไว้ให้มารับ เลยพูดแค่ว่า ระวังยุงระวังงูอะไรให้ดีๆนะ ก่อนจะรีบเดินทางไปยังทางเข้าหมู่บ้าน เพราะนี่ก็ดึกมากแล้ว แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย แต่สมัยก่อนโจรมันชุม มาเดินคนเดียวมืดๆค่ำๆกลางถนนเปลี่ยวทั้งสองข้างทางที่เต็มไปด้วยป่าแบบนี้อันตรายมาก คุณตาเลยรีบเดินเข้าหมู่บ้านที่ยังพอมีไฟมีบ้านคนให้พออุ่นใจ เดินเท้าต่อไปอีกเกือบครึ่งชั่วโมง ก็เดินมาถึงบ้าน เคาะประตูเรียกไม่นานพี่สาวก็เดินมาเปิดประตูให้และทักทายคุณตาเล็กน้อย ก่อนจะบอกว่าให้รีบไปอาบน้ำนอน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตื่นมาช่วยงานกันแต่เช้า คุณตาที่เหนื่อยกับการนั่งรถกลับบ้านอยู่แล้ว ก็รับคำรีบเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำนอกบ้าน ก่อนจะรีบกลับเข้าไปนอนที่ห้องของตัวเองทันที เหมือนทุกอย่างจะไม่มีอะไรผิดปกติ ช่วงเช้ามืด คุณตาก็ไปช่วยพี่ชายขายของ สายๆกลับมาก็พากันไปทำไร่ทำนาเหมือนอย่างที่เคยทำเรื่อยๆ จนถึงวันที่คุณตาจะต้องกลับไปสอบที่มหาลัย ด้วยความที่ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าไว้เลยว่ารถประจำทางจะมาเมื่อไหร่ ทำให้คุณตาต้องเตรียมตัวกลับเผื่อไว้ก่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณตาจะต้องนั่งรอรถตั้งแต่เช้ามืดเลย และจนกว่ารถประจำทางจะมา คุณตาต้องกินข้าวกินน้ำอยู่ที่ศาลาในสมัยก่อน ข้างหลังศาลามักจะมีการทำห้องน้ำแบบหลังคาสังกะสีไว้ให้ด้วย แต่ตอนนั้นคุณตาจำได้ว่า ขามาเหมือนจะไม่เห็น แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร ตัวเองเป็นผู้ชาย ก็อยากจะถ่ายเบา เดี๋ยวถ้าเดินไป ก็เดินเข้าไปในป่าได้ โดยก่อนจะไปขายของที่ตลาดนั้น พี่ชายของคุณตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่ทางเข้าหมู่บ้าน คุณตาโบกมือลาสองสามครั้งก่อนจะเดินเลียบถนน อาศัยเสาไฟข้างทาง เดินมานั่งรอที่ศาลา โดยตอนที่ใกล้จะเดินมาถึงศาลา คุณตาก็สังเกตเห็นว่ามีคนนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ก็คิดในใจว่า เออดี รอบนี้มีคนคุยเล่นด้วยแล้ว จะได้ไม่เบื่อระหว่างที่นั่งรอรถ คุณตายิ้มแล้วเดินไปเตรียม เตรียมไปที่จะทักทาย แต่ก็สังเกตเห็นว่าลักษณะท่าทางของคนที่นั่งอยู่นี้คล้ายกับคนที่ตัวเองเคยเห็นในวันแรกที่คุณตากลับบ้าน ชุดที่เขาใส่ดูคล้ายกับชุดเดิมที่เคยเห็น เพราะว่าคนในหมู่บ้านชอบใส่ชุดแบบนี้กันอยู่แล้ว คุณตาเลยไม่ติดใจอะไร ร้องทักไปว่า อ้าวพี่เจอกันอีกแล้ว ชายคนนั้นค่อยๆหันมาทางคุณตา ก่อนจะพยักหัวให้หนึ่งทีแล้วเชิงทักทายกลับ คุณตาบอกว่าที่ที่ชายคนนั้นนั่งอยู่มันมืดมาก ไฟจากเสาไฟส่องมาไม่ถึง คุณตาไม่ชอบเลย เลือกที่นั่งฝั่งตรงข้ามถนนแทน เพราะมีแสงจากเสาไฟส่องมาบ้าง โดยทันทีที่นั่งลงไป คุณตาก็หยิบเอาขวดยากันยุงมาจุดเพื่อไล่ยุงและแมลงแถวนั้นให้ไปไกลๆ โดยคุณตาก็จะแอบสังเกตชายตรงข้ามนี้ไปด้วย เห็นว่าดูเขาไม่มีท่าทางจะชวนคุณตาคุยต่อ ทำแค่นั่งนิ่งๆเงียบๆในมุมมืดของศาลาไป ด้วยความที่ไม่อยากนั่งรอเฉยๆ คุณตาเลยพยายามที่จะชวนเขาคุยต่อว่า วันนี้พี่จะเข้าเมืองเหมือนกันหรอ ถึงมานั่งรอศาลาตั้งแต่ตอนนี้ ชายคนนั้นหันมามองคุณตาอีกครั้ง ก่อนที่จะตอบสั้นๆแค่ว่า อืม เสียงโทนเสียงที่ตอบติดจะเยือกเย็นไปหน่อย แต่คุณตาคิดว่าอาจเป็นเพราะตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาเช้ามืด แถมอากาศในตอนนี้ค่อนข้างเย็น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะทำให้เสียงเวลาพูดคุยกันจะฟังดูเยียบเย็นเช่นนี้ คุณตาเลยถามต่ออีกว่า พี่เป็นคนในหมู่บ้านเหมือนกันใช่ไหม เพราะไม่ได้กลับมาในหมู่บ้านเลยตั้งแต่เข้ามหาลัย คุณตาเลยจำหน้าคนในหมู่บ้านไม่ค่อยได้ จำได้แค่คนที่ไปมาหาสู่กันบ่อยๆเท่านั้น พอเห็นท่าทางนิ่งๆของชายตรงหน้าแบบนี้ คุณตาเลยไม่คุ้นว่าจะเป็นคนรู้จักหรือไม่ ชายคนเดิมก็ยังตอบแค่ว่าใช่ คุณตาร้องอ้อสั้นๆ ก่อนจะส่งยิ้มแห้งๆกลับไป ในใจก็คิดว่าพี่คนนี้คุยด้วยไม่สนุกเลย แต่ก็ยังฝืนพยายามชวนคุยต่อไปเรื่อยๆอีกว่า คุยกันมาหลายครั้งแล้ว แต่ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย ขอถามได้ไหมว่าพี่ชื่ออะไร ผมชื่อหว่าง เป็นลูกของยายนาง ที่บ้านอยู่ติดกับร้านขายของตาจันอ่ะ พี่รู้จักใช่ไหม ถ้าเป็นคนในหมู่บ้าน ยังไงก็ต้องรู้จักคุณแม่ของคุณตาแน่นอน ประกอบกับในหมู่บ้านมีร้านขายของแค่ร้านเดียว ซึ่งก็เป็นร้านของตาจัน ยังไงก็ต้องรู้จัก หรือต้องเห็นหน้าค่าตากันมาบ้าง คุณตาถามไปตั้งเยอะแยะ แต่ชายคนนั้นตอบกลับมาแค่ว่า รู้จักสิ ไม่ได้ตอบคุณตาว่าตัวเองชื่ออะไร ในตอนนั้นที่คุณตากำลังลังเลว่า จะถามชื่อไปอีกครั้งดีไหม เขาก็ตอบชื่อคุณแม่ของคุณตาออกมาว่า ยายนาง สั้นๆแล้วก็เงียบไป คุณตาที่เห็นอีกฝ่ายพูดชื่อคุณแม่ตัวเองออกมาก็นึกดีใจ คิดว่าชายคนนี้ต้องรู้จักกับคุณแม่ตนเองแน่ๆ พี่รู้จักแม่ผมด้วยหรอ ยังไม่ทันจะถามจบ เขาก็พูดแทรกขึ้นมาต่อว่า มันกำลังจะตาย พอคุณตาได้ยินเขาพูดมาแบบนี้ก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ คิดว่าชายแหวกแปลกหน้าคนนี้ไม่อยากคุยด้วยก็ไม่ต้องพูดสิ ทำไมต้องมาแช่งแม่คนอื่นเขาด้วย ทำไมพี่พูดจาแบบนี้ล่ะ คุณตาชักสีหน้าใส่ไปที เพราะไม่อยากมีเรื่องกับคนในหมู่บ้าน เลยตัดสินใจหันหลังไม่สนใจชายคนนั้นอีก ในใจก็คิดอยากจะให้รถประจำทางรีบมาเร็วๆ เพราะไม่อยากอยู่ศาลาร่วมกับคนที่แช่งคุณแม่ตัวเองตาย พอคุณตาไม่ได้เป็นฝ่ายชวนคุยอีกต่อไป ทั้งศาลาก็ตกอยู่ในความเงียบ คุณตารู้สึกได้ว่าชายคนนั้นกำลังมองมาที่คุณตา แล้วเขาก็ไม่ได้ชวนคุยอะไร แค่ทำนั่งนิ่งๆ มองมาที่คุณตา คุณตาที่ยังรู้สึกโกรธอยู่นั้น พอถูกจ้องแบบนี้ ก็ยิ่งรู้สึกอึดอัด ในใจอยากจะหันไปถามว่ามองอะไรนักหนา มีอะไรมากหรือเปล่า แต่ก็พยายามข่มใจตัวเองไว้ ด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรในระหว่างที่รอรถประจำทางมา คุณตาเลยหยิบเอาของกินที่พี่สาวคุณตาเตรียมไว้ให้ขึ้นมา เป็นแค่ข้าวห่อใบตองธรรมดาธรรมดากับน้ำเปล่า แค่หนึ่งขวด คุณตากินไปได้เพียงครึ่งเดียว ก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นๆ เหมือนมีตัวอะไรตายขึ้นมา ท้องฟ้าในเวลานั้นก็เริ่มสว่างขึ้นมาบ้างแล้ว คุณตาเลยพยายามมองไปรอบๆ เพื่อหามอง อ่า เพื่อมองหาที่มาของกลิ่น แต่เพราะแถวนี้มีพงหญ้ารกรุงรัง คุณตาเลยมองไม่ออกว่าที่มาของกลิ่นนั้นอยู่ตรงไหน แต่คิดว่าคงต้องอยู่ใกล้ๆกับศาลานี้แน่ๆ เพราะกลิ่นเหม็นเน่านี้ค่อนข้างแรง คุณตาบอกว่ากลิ่นมันเริ่มเหม็นขึ้นเรื่อยๆ จนคุณตากินข้าวต่อไปไม่ลงเลยห่อใบตองกลับเข้าที่เดิม และเปิดฝาขวดน้ำออกเพื่อดื่มล้างคอ ดื่มไปได้ไม่กี่อึก เสียงเย็นๆของชายคนเดิมก็ดังขึ้น รอบนี้คุณตาบอกว่าเสียงของเขาฟังดูแหบกว่าตอนแรกๆมาก เขาพูดขึ้นมาว่า ขอน้ำกินหน่อยได้ไหม คุณตาเลยหันกลับไปมอง แล้วก็ต้องตกใจ เพราะไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ชายคนนี้ย้ายมานั่งอยู่ข้างหลัง คุณตาเปิดฝาขวดน้ำก่อนจะตอบไปว่า น้ำขวดนี้ผมกินไปแล้ว คงให้พี่ไม่ได้หรอก ก่อนจะลุกไปนั่งอีกฝั่งแทน ในใจก็เริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่า ชายคนนี้มานั่งอยู่ข้างหลังตนเองตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย พอย้ายที่นั่งมาก็เหมือนว่า กลิ่นเหม็นเน่าที่ได้กลิ่นในตอนแรกก็จะแรงขึ้น มันแรงชนิดที่คุณตาต้องยกมือขึ้นมาพัดๆให้กลิ่นมันหายไป เสียงชายคนนั้นก็ดังขึ้นมาอีกรอบด้วยประโยคเดิมว่า ขอน้ำกินหน่อย คุณตาหันไปมองแล้วเห็นชายคนนั้นจ้องหาคุณตาเขม็งจนคุณตารู้สึกขนลุกขึ้นมา จนต้องยอมยกน้ำในมือให้พร้อมกับพูดว่า อ่ะอ่ะ ถ้าพี่ไม่ถือก็เอาไปกินเถอะ คุณตารีบยื่นขวดน้ำไปให้ แต่ชายคนนั้นกลับนั่งนิ่ง ไม่ยอมเอื้อมมือมารับขวดน้ำไปกิน คุณตาก็เริ่มไม่สบอารมณ์ขึ้นมาอีกครั้ง เลยถามย้ำอีกครั้งว่า ถ้าจะกินน้ำก็เอาไปกินสิ แต่ชายคนนั้นก็ยังนั่งนิ่งไม่ยอมยื่นมือมารับไป ตั้งแต่เช้ามืดก็โดนใครที่ไหนไม่รู้มาแช่งแม่ตัวเองว่ากำลังจะตาย นั่งรอรถไม่นานก็รู้สึกเบื่อ ประกอบกับตอนนี้มีกลิ่นเหม็นตายของตัวอะไรก็ไม่รู้ลอยมาอีก คุณตาเลยเริ่มรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้น เตรียมจะเก็บขวดน้ำไว้เหมือนเดิม คล้ายกับผู้ชายคนนั้นจะรู้ว่าคุณตาเริ่มหงุดหงิด เขาเลยพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่เริ่มแหบแห้งว่า เปิดฝาขวดแล้วเอาวางไว้ตรงที่หัวเสาตรงนั้นให้หน่อยสิ จบคำของเขา คุณตาก็รู้สึกหงุดหงิดมากจนลุกขึ้นมานั่งจ้องหน้าของชายคนนี้อย่างไม่พอใจ ในใจตอนแรกก็คิดว่าอยากจะคว้าคอเสื้อของอีกฝ่ายมาถามให้มันรู้เรื่องกันไปว่าจะอะไรนักหนาตามประสาวัยรุ่นเลือดร้อน แต่ทันทีที่คุณตาเห็นหน้าของชายคนนั้นชัดๆ คุณตากลับรู้สึกตกใจจนใจหายวาบ ใบหน้าที่ขึ้นอืดบวมเต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะ ทั้งเลือดและน้ำเหลืองไหลย้อยออกมาไม่หยุด ส่งกลิ่นเหม็นเน่าที่คุณตาได้กลิ่นในตอนแรกออกมาแรงยิ่งกว่าเดิม ดวงตาบวมเป่งนั้นกำลังจ้องมาที่คุณตา ปากที่มีลิ้นจุกอยู่นั้นก็ขยับพูดว่า ขอน้ำกินหน่อยสิ เท่านั้นเองคุณตาตกใจร้องลั่น ขว้างขวดน้ำออกไปพร้อมกับวิ่งหนีออกไปจากศาลาอย่างไม่คิดชีวิตทันที สติตอนนั้นของคุณตาเตลิดหายไปหมด จนคุณตาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง บทสวดมนต์ที่เคยสวดมาตอนนี้ก็ดันคิดไม่ออกเลยว่าจะสวดอะไรสักบทก็คิดไม่ออก ครั้นจะหันหลังกลับไปต่อยตีก็ไม่รู้ว่าจะสู้ชนะไหม คุณตาเลยคิดได้อย่างเดียวคือวิ่งหนีต่อไป วิ่งให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะพาตัวเองออกไปจากบริเวณนั้นให้ได้ ซึ่งในตอนที่กำลังวิ่งอยู่นั้น คุณตาก็ได้ยินเสียงจากด้านหลัง ดังสวบสวบ คุณตาเลยหันหลังกลับไปมองดู เห็นชายคนเดิมวิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว ปากก็เอาแต่พูดว่าขอน้ำกินหน่อยสิ ดังไล่หลังมาเรื่อยๆ จนคุณตาคิดว่าถ้าต้องวิ่งหนีไปแบบนี้เรื่อยๆ คงโดนตามทันแน่ๆ คุณตาต้องตายแน่ๆ โชคดีที่รถประจำทางกำลังวิ่งมาพอดี คุณตาเลยฮึดแรงสุดท้ายวิ่งไปยังรถประจำทางนั้น พร้อมกับตะโกนว่า จอดก่อน จอดก่อน เหมือนว่าคนขับรถประจำทางจะรู้ว่าคุณตาเจออะไร รถประจำทางจอดรถให้คุณตาวิ่งขึ้นมา และออกวิ่งต่อไปทันที คุณตาวิ่งขึ้นมาบนรถได้ แต่ทรุดตัวลงไปนั่งหอบหายใจอยู่กับพื้นรถด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและตื่นตระหนก แข้งขาอ่อนแรงแทบยืนทรงตัวไม่อยู่ เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอกับเหตุการณ์ประหลาดๆแบบนี้ครั้งแรก ไม่รู้แล้วว่าควรทำยังไงต่อไปดี คนขับรถเห็นท่าทางของคุณตา เลยตะโกนเรียกให้คุณตาเดินขึ้นมานั่งข้างๆ เช้าๆแบบนี้ไม่ค่อยมีคน ทั้งรถมีแค่คุณตากับคนขับรถประจำทางเท่านั้น คุณตาพยายามหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นมานั่ง แล้วเดินไปข้างๆคนขับรถประจำทาง คล้ายกับรอให้คุณตาดีขึ้น แล้วคนขับรถจึงทักถามคุณตาว่า เจอดีที่ศาลามาละสิ คุณตาที่ยังไม่หายตกใจดี ได้พยักหน้าให้คนขับรถ คนขับรถมองสังเกตคุณตาไปรอบนึง ก่อนที่จะพูดต่อว่า ไม่มีใครบอกเลยหรอว่าศาลาตรงนั้น อย่าไปนั่งรอตอนเช้ามืด พอคุณตาได้ยินคำถามนี้ก็ได้แต่ส่ายหน้า แล้วตอบว่า ศาลานั้นมันยังไงอะลุง ทำไมถึงมีไอ้ตัวแบบนั้นอยู่ล่ะ คนขับรถไม่ได้ตอบคำถามของคุณตา แต่ถามกลับว่า เป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย คุณตารู้ว่าคนขับรถนี้ต้องรู้อะไรมาแน่นอน เลยเลือกที่จะใจเย็นตอบคำถามที่ถามกลับมาของคนขับไปว่า เป็นแต่พอเข้ามหาลัยก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านมานาน นี่เพิ่งกลับมาเพราะว่าแม่ป่วยหนัก พี่ชายกับพี่สาวเลยเรียกให้มาช่วย คนขับรถหันมามองคุณตาอีกทีก่อนจะถามอีกว่า เป็นลูกของยายนางหรอ คุณตามองคนขับรถด้วยความตกใจ เพราะไม่คิดว่าคนขับรถจะรู้จักแม่ ชื่ออะไรแล้วนะ คนขับรถเหมือนนึกชื่อของคุณตาไม่ออก คุณตาเลยรีบบอกไปว่า ชื่อหว่างครับ คนขับรถร้องบอกว่า เออ ก่อนจะเริ่มเล่าให้คุณตาฟัง ถึงที่มาของสิ่งที่คุณตาพบเจอ โดยคนขับรถเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกที่ศาลามันยังไม่มีเรื่องอะไร วันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านชื่อว่าปุณมี ต้องเข้าเมืองไปทำธุระ ก็ตามปกติที่ต้องไปนั่งรอรถประจำทางที่ศาลาริมทาง ซึ่งในระหว่างที่บุญมีกำลังนั่งรอรถประจำทางอยู่นั้น ก็มีรถกระบะเสียหลัก พุ่งเข้าชนใส่โดยตอนที่โดนชนนั้น แรงกระแทกแรงมากจนร่างของบุญมีลอยไปชนกับห้องน้ำสังกะสีที่ชาวบ้านทำไว้ที่ด้านหลังศาลา เห็นว่าแผ่นสังกะสีบาดเข้าไปที่ใบหน้าและลำคอ จนทำให้บุญมีนั้นเสียชีวิตคาที่ ด้วยความที่คนไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ถามพ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว ทำให้ไม่มีใครมาเชิญดวงวิญญาณไป หลังซ่อมบำรุงศาลาใหม่ ก็มักจะมีคนเห็นบุญมีนั่งรออยู่ที่ศาลาในช่วงฟ้ามืดเสมอ แรกๆ คนที่เจอก็อาจจะโดนขอน้ำขอข้าวกินเหมือนอย่างที่คุณตาเจอในตอนแรกๆ แต่ถ้าเกิดบุญมีมีถูกใจใคร ก็มักจะวิ่งไล่ตามแบบนี้เสมอ แต่เดิมนั้นบุญมีเป็นคนช่างพูดช่างคุย ถ้าเกิดมีใครไม่รู้มาชวนบุญมีคุย บุญมีก็จะถูกใจคนนั้นทันที นอกจากนั้นยังมีวีรกรรมที่ทำให้ชาวบ้านไม่กล้ามานั่งรอที่ศาลาอีกเลยก็คือ คืนวันพระใหญ่ด้วยความสงสาร ชาวบ้านเลยห่อข้าวห่อน้ำไปวางไว้ให้ที่ศาลา ปรากฏว่าคืนนั้นบุญมีวิ่งมาเคาะประตูบ้านทุกหลังในหมู่บ้านจนชาวบ้านพากันหวาดกลัว ไม่กล้าที่จะไปนั่งรอที่ศาลาอีก คุณตานั่งฟังคนขับรถเล่าเรื่องของบุญมีไปขนลุกไป ในใจก็ยังนึกหวาดผวากับเหตุการณ์ที่ตัวเองเพิ่งพบเจอ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าหลังจากที่คุณตาพบเจอกับบุญมี สิ่งที่บุญมีร้องทักจะกลายเป็นเรื่องจริง เพราะหลังจากที่คุณตาสอบเสร็จ คุณแม่ของคุณตาก็เสียพอดี ตอนที่ทราบข่าวคุณตาก็อดที่จะคิดย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองพูดคุยกับบุญมีที่ศาลาไม่ได้ คำพูดของบุญมีที่พูดว่ามันกำลังจะตาย คุณตารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ในใจก็เริ่มไม่อยากกลับบ้านเพราะไม่อยากเจอกับบุญมีอีก เพราะหากเดินทางยังไงก็ต้องเดินทางด้วยการนั่งรถประจำทางกลับ ซึ่งจุดจอดรถและจุดรอรถ ก็คือศาลาริมถนนหลังนั้นเพียงหลังเดียว ไม่มีอะไรมารับประกันได้เลยว่า คุณตากลับบ้านไปรอบนี้จะไม่เจอกับบุญมีอีก แต่ถ้าจะไม่กลับก็เป็นไปไม่ได้ เพราะยังไงตัวคุณตาก็ต้องกลับไปช่วยงานพี่ๆจัดการงานศพ และต้องบวชให้กับคุณแม่ภายในงานด้วย ด้วยความที่กลัวก็กลัวผี แต่บ้านก็ต้องกลับ คุณตาเลยบังคับเพื่อนในมหาลัยที่ชื่อว่ายุทธกลับบ้านไปด้วย เพราะตัวยุทธนั้นเป็นเด็กบ้านรวย คุณพ่อคุณแม่ซื้อรถกระบะไว้ให้ใช้ ขับไปเรียนมหาลัย คุณตาเลยบังคับให้ยุทธนั้นขับรถไปส่งและรอรับคุณตากลับ เท่านี้คุณตาก็จะได้ไม่ต้องเจอกับผีบุญมีอีกแล้ว ซึ่งพอคิดแบบนี้คุณตาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา วันที่เดินทางไปถึงบ้านเวลาก็ดึกมากแล้วในช่วงที่คุยกันอยู่สองคนเงียบๆนั้น จังหวะที่ขับผ่านศาลา คุณตาสังเกตเห็นตั้งแต่ไกลๆแล้วว่าที่ศาลามีเงาคนนั่งอยู่ คุณตาคิดในใจว่าเอาแล้วเงานั้นต้องเป็นบุญมีแน่ๆ เหมือนยุทธเพื่อนคุณตาก็สังเกตเห็นเงาที่ศาลาอยู่เหมือนกัน ในตอนที่กำลังขับผ่านไปนั้น ยุทธได้ทำการชะลอรถและเตรียมหมุนรถกระจกลงเพื่อร้องทักตามนิสัยของคนสมัยก่อน คุณตามองการกระทำของเพื่อนตัวเองด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบยกมือขึ้นปิดปากยุทธเอาไว้และกระซิบสั่งว่า อย่าหยุดรถเด็ดขาด ห้ามจอด ห้ามร้องทัก ห้ามพักรถ จนกว่าจะถึงบ้านกูเด็ดขาด ยุทธทำหน้างุนงงกับคำเตือนย้ำๆของคุณตา แต่ก็ยอมทำตามโดยดี ซึ่งคุณตาบอกว่า ในตอนที่กำลังขับรถเข้าทางหมู่บ้านไปนั้น คุณตาเห็นว่าเงาของบุญมีหันมามองทางคุณตา และในจังหวะที่กำลังลับสายตา เงานั้นก็เหมือนจะออกวิ่งตามมาทางนี้ คุณตาใจหายวาบรีบร้องให้และสั่งให้ยุทธเร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง จนพากันขับมาถึงหน้าบ้านอย่างปลอดภัย คุณตาก็เรียกพี่ชายตัวเองมาคุย โดยที่มียุทธนั่งฟังอยู่ข้างๆ ประโยคแรกที่คุณตาถามพี่ชายก็คือ ทำไมไม่มีใครเตือนผมเรื่องศาลาริมถนนหลังนั้นเลยสักคน คุณตาบอกว่าตอนนั้นคุณตาทั้งโกรธและทั้งน้อยใจมากๆ ที่ไม่มีใครเตือนคุณตาเรื่องนี้ เพราะจากคำบอกเล่าของคนขับรถประจำทางที่ถามคุณตาครั้งแรกว่าไม่มีใครเตือนคุณตาเรื่องศาลาเหรอ มันแปลว่าทุกคนในหมู่บ้านรู้กันหมดแน่ๆ แต่วันนั้นพี่ชายของคุณตาก็ยังจะให้คุณตาไปรอรถที่ศาลานั้นตอนเช้ามืด ซึ่งเป็นเวลาอันตรายอีกด้วย หลังจากจัดการงานศพของคุณแม่เรียบร้อยแล้ว คุณตากับยุทธก็วางแผนกันว่าจะเดินทางกลับกันเลย เพราะถ้ากลับตอนนี้ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ แต่ถ้ารอกลับหลังจากกินข้าวเสร็จ ท้องฟ้าน่าจะมืดก่อน คุณตาไม่อยากเจอกับผีบุญมี พี่สาวของคุณตาเลยห่อข้าวไว้ให้กินกันระหว่างทาง ในตอนที่ขับรถออกจากหมู่บ้าน คุณตาก็อดที่จะหันไปมองที่ศาลาไม่ได้ แม้ว่าจะไม่เห็นใครนั่งอยู่ที่ศาลาก็ตาม แต่คุณตาก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังมองมาที่คุณตาอยู่ นั่นทำให้คุณตารู้สึกกลัวขึ้นมาและเลิกสนใจ ซึ่งในอีกสิบปีต่อมา กรมทางหลวงได้เข้ามาปรับปรุงถนนแถวนั้น และตัวศาลาเองก็ได้ถูกทุบทิ้งและสร้างขึ้นใหม่ในจุดขึ้นลงรถประจำทางที่กรมทางหลวงเขาตั้งขึ้นใหม่ นับแต่นั้นมาคุณตาก็ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของบุญมีอีกเลย จบแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องผีหลอนๆอยากให้นำมาเล่าลงช่องของแอด สามารถส่งมาทางได้ ตามอีเมลที่ให้ใน description นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย